มาดิ กูอยากโดนที่หน้า
มันไม่อยู่แล้วลุง
อุ้ยไม่เอา อ่ะกูให้3,000เลยทุกอย่างจบ
ขอลองขับหน่อยได้ไหม กลับมาดิไอสัตว์
คลิปนี้นะมีภาพเสียงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อะไร ไหนไหนมึงพูดดิคลิปนี้มีภาพเสียงเนื้อหา
คลิปนี้มีข้าวเสียงเนื้อหา
ที่ไม่เหมาะสม
ที่ไม่เหมาะสมต้องใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะคะ
ไม่ใช่เด็กต่ำกว่าอายุ18 คนได้รับคำแนะนำ
เด็กต่ำอายุ18น้ำได้รับ
อย่าลืมกดติดตามหลีว่าด้วยนะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องหลีมองกับน้องก็ตัวด้วยนะฮะ
แล้วเรามาใครครับเนี่ย
มาคนเดียว
แล้วเรามีแฟนยังเนี่ย
เสือกอะไรอ่ะยุ่งอะไรอ่ะเฮ้รู้จักกันเหรอเฮ้
ถามดีๆเนี่ย
ไม่มีมีแต่กิ๊กอะแล้วเป็นไรใส่ถุงมือ
ก็ชอบใส่ทำไมอะ
แล้วชอบโดนใส่ปะ
ชอบครับ
ใส่ที่หน้าหน้าหน้า
พี่โฟกขึ้นมาพี่โฟก
มาดิ ต่อยดิเอาดิเอาเบอร์มาเอาเบอร์มา
ตัวละ500เบอร์กูอะ
ไม่เอาเบอร์มา
กูไม่ให้มีอะไรไหม
ใจเย็นครับค่อยๆคุยกันขึ้นกูเลยอะครับ นั่น
ก็ไม่ให้อะทำไม
คนนี้ต้องโดน
เอาเฮ้ยสัส ใครต่อยกูเอาค่ารักษามาเลย
อีกว่าพี่ไอกะพาไปเดินเล่นแน่
ไปดิก็ไปดิ
มาด้วยครับคุณผู้หญิงขึ้นมาเถอะ
ไปไหนกัน
ไปกาลาดครับไป เอ้ยตำรวจจะยิงตำรวจจะ
ตำรวจ
ตำรวจ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ถึงแล้วปล่อยดิเฮ้ย
เอาเบอร์มา
เอาเบอร์อะไรอ่ะตัวละ500ปล่อยกู
เดี๋ยวเราให้ตังค์คือถามก่อนจีบได้ไหม
จีบได้แต่ไม่รู้ติดไหมกิ๊กกูเยอะกูคุยหลายคน
ได้ไหมต้องคุยหลายคนด้วย
สิทธิ์ของกูอ่ะทำไมอ่ะ
ฟังกูนะมึงต้องให้เบอร์พี่กู
ทำไมถ้ากูไม่ให้แล้วมึงจะทำ
เฮ้ย เกินไปละผู้หญิงอะไรเนี่ย
เฮ้ยผู้หญิงนี้ชอบเขาเป็นคนตรงๆดีชอบดีนะไงไปกับเราไป พี่อากาศไป battle นะพี่
พี่ชายช่วยหนูด้วยเขาไม่ปล่อยหนูอ่ะ
เอ็งอุ้มใครมาเนี่ยน้อง
เขาไม่ยินยอมเลยนะพี่เอาจริงอ่ะ
อ๋อกูรู้แล้วคนเนี้ยชอบบิดของคนอื่นปะ
เขาจะเอาเบอร์ตัวละ500อ่ะพี่เขาดิ
ใช่หรอ
มึงปล่อยกูไอ้สัส
เบอร์ตัวละ500
ไม่ก็รถมันเต็มเมื่อกี้กูไม่มีรถมึงบอกมึงจะมากาลาด
เธอชื่ออะไร
ตอบบอส
ชื่อกระโตยไอ้งอกมึงปล่อยกูไอ้สัส
พูดดีๆเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวพูดดี
ฮึ
อ่อนๆสิอ่อนๆเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยว
กูไม่อ่อน
ไม่เอาไม่ลง
เขาด่าในใจอยู่หน้ามึงหล่อมากมั้งกูต้องอ้อนมึงอ่ะ
เออใช่ มึงเป็นผู้ชายแล้วกูต้องอ้อนมึงเหรอ
แล้วมึงอยากลงไหม
ปล่อยเขาเถอะพี่โฟ
กูอยากลง
ไปรีบไป
โถไอ้งอกเอ้ย
ทีมส่งด้วย
พูดกับบอสพี่ดีให้น้อง
เขาไม่ได้ด่าพี่เขาด่า
เออกูด่า
เขาด่าพี่ไงไอ้งอก
ปากดีปากดีที่สุด
ไม่ได้ดีแค่ปากนะเว้ยอย่างอื่นก็ดี
จริงป่ะครับ
ต่อยผู้หญิงไปแล้วป่ะพี่
อะไรครับ
มึงมาดิ
อะไรใช่ไหม
แก๊งเรามันหน้าตัวเมย์อยู่แล้วอ่ะแก๊งเรา ผู้หญิงก็คนเหมือนกัน
คาบุรีโอ้ยไอสัตว์มึงต่อยกูได้ไงเนี่ย
เอ้า
มันเป็นที่อะไรวะ
อ๋อมันต่อยได้นี่หว่ากูนึกว่า safe zone กูนึกว่า safe zone ไอสัตว์ ไปด้วยไปด้วย
ลุมเลย
ไม่เอาอย่า
คนที่ต้องให้พี่เพิ่มคนที่ต้องให้พี่เพิ่ม
เอ้ยเหี้ยอะไรกูยังไม่อยากตายเหี้ยกูไม่มีตังค์
ไม่
ขอซื้อชาไข่มุกหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไปไกลไปไกลไปไกลซะ
เธอเปล่า
แก้วละ4,000
617
ไอ้แบงค์มานี่แบงค์มานี่
อันนี้ให้ฟรีใช่ไหมพี่ชาย
ครับเอาไปเลยครับ
เย้คนน่ารัก
เบอร์โทรได้ไหม
สวัสดีเพื่อน
เบอร์ตัวละ100ไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องเอา
กูไม่กินนะ
งั้นเราไป20,000แล้วกันขอทั้งชีวิต
เอามาเลย
ยืมเลยโฟกยืมรถ
ทั้งชีวิตได้จีบกูให้ติดแค่นั้นแหละ
เจโด
จริงป่ะลองเพลงจีบได้ไหม
พี่ไปด้วย
ไหนลองร้องดิ
เพื่อนโชว์ไปโชว์ไปโชว์
ถ้าไม่เร็วไปนะอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอได้สิ่งดีๆ ตราบที่มีลมหายใจ
ไปไหนกันนะอุ้มไปด้วย ไป
ไม่เอาไม่เอามาอุ้ม
มัน battle มันคืออะไรอ่ะ
Battle Royale ไงครับไม่เคยเล่น PUBG
เคยเล่น PUBG ไหมครับ
มันคือยิงปืนเหรอ
ใช่ครับก็โดดร่มอ่ะ
เอาแล้วถ้าโดดแล้วตายทำไงอ่ะ
ตายก็ออกมาไงก็ได้แค่เงิน500ไงครับ
ก็ดีไปเอาตังค์ฟรี500
ต้องวางก่อนถึงจะกดเข้าได้
กดที่ไหนอ่ะ
สีเขียวไงเธอไม่เห็นหรอ
ฝั่งขวาเลยนะครับ
อ๋อกดตรงนี้เหรอ
กดเลย
อ๋อโอเค เอาเฮ้ย ชิบหาย
หิวตีนวัยรุ่นหิวตีนวัยรุ่น
ไปทางไหนอ่ะมันเล่นยังไงอ่ะ โอ้ตาย <laughs> กูเล่นไม่เป็น ตายเลย ลงไปแล้วก็ตายเลย
อ๋อตามแต่ชุด น้องตา
เมื่อกี้คืออะไรลงไปแล้วก็ตายอ่ะ
ไงนะก็เธอได้กลางร่ม
มันกดกลางร่มยังไงอ่ะ
ไม่หรอกกิ๊ก มั้งเธอไม่คิดจะหาผัวเป็นตัวเป็นตนบ้าง
เอาทำไมผัว
แล้วเธอเอาอะไรอ่ะ
เอาเธอได้ไหม
ไม่ได้ เป็นไงไปเที่ยวสนุกไหมครับช่วงสงกรานต์
มันเที่ยวได้ด้วยเหรอวะ
เขาหมายถึงไปเที่ยว OC นางโง่
กูก็หมายถึง OC ไง
เขาก็หมายถึงกลับบ้านต่างจังหวัดกัน
ก็ไม่รู้อ่ะก็ที่กูอยู่มันออกต่างจังหวัดไม่ได้ทำไมอ่ะ
แล้วมึงอยู่แถวไหนอ่ะ
ไม่ต้อง
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าให้ถึง
เฮ้ยดูด้วยนะครับตรงนี้กี่ตีนน่ะ
พูดพี่คุยดีเฮ้ย
กูขอโทษครับขอโทษครับ
หนูพูดจาไม่น่ารักเลย
เดี๋ยวกูโดนกระทืบ
ขอโทษนะคะพี่อากาพูดดิเอาผมพูดดิเอา
มันพูดไม่ได้หรอก
ผู้หญิงคนนี้ปากแข็งพี่ฟังผมดิ
ใช่เหรอ
ขอโทษนะคะพี่อากาหนูขอโทษนะคะพี่อากาพูดสิเอายัง
มันพูดไม่ได้หรอกมันพูดไม่ได้หรอก
ขอโทษนะคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใจ
ทำอย่างนี้กับผู้ชายทุกคนหรือเปล่า
บอสผมไม่รู้สึกครับบอสผมไม่มีหัวใจ
เธอสนใจไปเล่น story พวกเราเปล่า
สวยชื่ออะไร
แก๊ง
ดูทรงแล้วน่าจะมีเรื่องทุกที่อ่ะพี่ถ้าเขาเข้ามา
เธออยากไปตี
สนใจ
เธออยากไปตีมวยชอบกับพวกเราเปล่า
ได้เปิดทุก
ไปมันขโมยโทรศัพท์เขาอะไปตีมเลย
ส่งโทรศัพท์มาเครื่องนึงพอให้มันไปพันจะจบกันได้ไหมเอาคืนไปพัน
เอาอะไรอ่ะเอาโทรศัพท์หรือเอาเงิน
เอามาหมดตัวมันนะ
มันเอาไม่ได้เพื่อนมันเอาได้อย่างเดียวมันต้องเลือกอ่ะมีเงิน1,000กับโทรศัพท์เครื่องนึง
โทรศัพท์มาปล่อยตายจำชื่อไว้ชอปเปอร์ดูลิง
ขโมยโทรศัพท์
แล้วมันขโมยได้ไง
ไปทำอะไรเขาไม่พอใจหรือเปล่า
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เพื่อไอ้ช็อปมันมีเหตุผลพอ
ไม่จริงอ่ะมันไม่มีเหตุผลเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาตอนนี้ใส่ก่อนว่ามีกี่คนเดี๋ยวจะได้เช็คจำนวนคนให้เรียบร้อยเนี่ยเผื่อพาอีผู้หญิงใจล้านคนนี้ไปเล่นด้วย
ผู้หญิงใจล้านอีเหี้ยแรงเกินไปไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรมีอาการอะไรกับบอสอะไรไม่ไหวแล้วอย่างนี้
ว่าใช่นะ
อะไรมึงจะเสร็จแล้วเหรอไม่ไหวแล้วก็ถาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอาการอย่างนี้กูชอบมาก
แต่มันไม่เสร็จหรอกถ้าไม่มีคนทำให้อ่ะงูอย่างพวกกูอ่ะกูว่ามันต้องโดนวิดพื้นหน่อยแล้ววะ
ทำดิ ห้าว
เอาเฮ้ย
โดนตบไปนี่
ห้าวอะไร
ห้าวหรอ
เขาตบหนูอ่ะ
ทำไมทีนี้พูดดีวะพี่
ถึงเธอบอกเราเราก็ช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอกเพราะพวกเรามันหน้าตัวเมียทุกคน
เป็นผมผมกดแล้ว
กดอะไรมึงจะกดอะไร
ทิมเลยบอกเลยกดหัวเลยกดหัวทิมเลย
กดขึ้นกดลงอ่ะ
มึงรู้จักเปล่าพญางูอ่ะมึงจะเล่นพญางูเหรอ
กูกลัวเจอหนอน
ชีวิตยอมบอกเขาไปดิ
บอกเขาไปดิ
พญางูกูไม่กลัวกูกลัวเจอหนอนกูบอกเลย
บอกไป
มึงฟังกูนะ
ไอ้ตกเตียงอ่ะกูบอกให้เอามาเอาอันนี้เดิน
มึงเดินขามึงเดินขาทางอ่ะกูพูดแค่นี้
เธอเอารถมาใช้คันหนึ่งเปล่าก็เห็นเหมือนเธอไม่มีรถขับนะ
ไม่มีอ่ะขอสักคันนี้คันที่ไม่ได้ใช้อ่ะ
เราจะให้คันที่แรงที่สุดใน someday เลยแล้วก็ไม่ค่อยมีคนใช้ด้วยแต่งเต็มนะ
แต่งเต็มแล้วเหรอเอาดิถ้าให้กูกูไม่เปลี่ยนสีด้วย
กดตังค์ก่อน
7
เธอกดรับดิ
ตำรวจไม่ครบอีกแล้ว
ได้ไหม
ไม่ครบอีกแล้ว
ฮะ
กดรับได้ไหม
เข้าร่วมความสำเร็จคืออะไรอ่ะ
ต้องไปเปลี่ยนชุด
น่ารักดี
น่ารักตรงไหนวะเออมาดิเดี๋ยวพาไปเปลี่ยน
ใครอะพี่ รอชื่ออะไรอะ
ไม่ต้องเสือกครับ
เป็นที่อะไรล่ะ
เฮ้ยใจเย็นน้องเดี๋ยวพี่ขอ
ไปเปล่าไปกับเราเปล่า ไปกับเราเปล่าเดี๋ยว
บินผูกคอ
โอ้ยแล้วถ้าเล่นต้องเอาโทรศัพท์ไปเก็บไหม
เดี๋ยวฝากไว้กับเราก็ได้
โอ้ทำไมมันหน่วงอย่างนี้เนี่ย อ๋อ
กางเกงมันเปลี่ยนด้วยนี่หว่าปะ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเคเทละ เทยัง
อือฮึ ก็ปกตินะ เห็นจนเบื่อแล้วอะ
กูถามก็ชมกูหน่อยบอกว่าเออเท่อะไรอย่างเงี้ย
ชมใครไม่เป็นอะดิด่าเป็นอย่างเดียว ไม่แล้วคือมาทำอะไรมาคุยอ๋อหรือว่าไง
ถามอะไรกูอะ
เนี่ยกูมาละ
เออมึงถามอะไรกู
กูถามเรื่องสัญญาตายไง
ยกเลิกแล้วกัน
ทำไมถึงยกเลิกอะ
ตั้งลงเลย
กูไม่อยากฆ่าใครบาป
ลงไม่อยากฆ่าใคร
เสียงใครอะ
แต่ทำเป็นกระทืบกูเนี่ยคนนี้มันกระทืบกูอะ
กระทืบผู้หญิงได้ลงคอเหรอวะแก๊งเขาก็ไม่มีนะเว้ย
แล้วก็ขโมยโทรศัพท์กูด้วย
ใส่ความกันหรือเปล่าอ๋อกูจำได้ละ
ที่มึง
จำได้ละ
ไป
กูจำได้ละกูจำได้ละ
ไปกับกูเพื่อนที่มึง
เฮียครับ
บอกว่าอะไรนะ
เนี่ยแล้วก็มีไอ้หมวกสีเหลืองนี้ด้วย กูจำได้
กูจำได้ละใครแปะอดีตเด็กเอ็นนี่
ไอ้แกหมวกเหลืองนั่นพ่อเราเองให้เกียรติเขาหน่อย
เลิกเป็นเด็กเอ็นหรือยัง
เท่าไหร่เท่าไหร่
เฮ้ยมึงพูดจาอะไรอ่ะมึงให้เกียรติเขาหน่อย
เท่าไหร่น้อง
แล้วเรามาอยู่ HIROSHI ทำไมอ่ะอยากจะล้างแค้นอ่ะหรืออะไรต้องการอะไรเด็กขี้แค้น
เขาน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
อยากโดนแบบว่าอยากโดนตบหน้าครับ
ไอ้กาบที่ว่ามี
ปาก
แต่ถ้าตีนไม่ถนัดตบด้วยปากก็ได้นะครับ
ไม่อยากได้ปากก็ดีอยากได้อย่างอื่นแบบนี้เปล่า
อยากได้อย่างไหนอ่ะ
แต่ว่าจะใหญ่พอหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ดูจากทรงก็ไม่น่าจะใหญ่
เดี๋ยววันนี้ลุงหวันแล้ว
อยากทรงก็ไม่น่าจะใหญ่ด้วย
แต่วันนั้นก็โดนไปนะ
เรามีแฟนหรือยัง
ไม่เสือกครับไม่เสือก
ไม่ถามดีๆมีแฟนหรือยัง
มีกิ๊กเยอะแยะเลยแต่ไม่มีแฟนนะ
สมควรแล้ว
ทำไมสมควรอะไรมึงพูด
เปล่าครับเราผมขอเบอร์ได้ไหมอ่ะพอดีแบบว่า แบบถ้าเกิดว่างอะไรเงี้ย
ตัวละ500ดูจากทรงมึงไม่น่าจะมีตังอ่ะ
โอ้โห
วันนั้นแม่งให้กู1,000เดียวเอง
เพื่อนผมมันรวย
ไหน
ผมมันรวยผมมันรวยผมมันรวย
ไหนขอสัก1,000ดีถ้ารวยอ่ะ
เอาให้เขาไปก่อน500
500
ได้500
จะเอาเท่าไหร่ จะเอาเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เอาหรอกจากมึงอ่ะกระทืบกู
คิดว่าผมอยากได้มากเหรอครับที่ไม่มีแฟนก็สมควรแล้วครับก็ปากอย่างนี้ครับเลยไม่มีแฟน
ก็แล้วจะทำไมอ่ะเฮ้ยืมปากมึงมาพูดอ่ะเฮ้กูถามแค่นี้แหละ
ตัวนี้มันตัวจี๊ดไม่ธรรมดา
พูดจาไม่ให้เกียรติพี่เลยอ่ะ
พูดจาไม่เข้าหูอ่ะกูอยากจะตบมันด้วยกูอยากจะเอานั้นตบปากมันจริง
ๆมือเหรอ
ระวังหน้าเป็นรอยนะครับ
นั่น
ก็ขอให้คุณแบบว่าแบบเข้ามา HIROSHI ก็ขอให้คุณไม่เป็นตัวถ่วงทีมนะครับแบบว่าไม่ใช่มาแล้วแบบล่มจมทำเขาล่มจมนะอยากโดนคุณเปิดที่หน้าแบบว่าอยากโดนแบบอยากโดนหนักๆอะครับ
เปิดเลยไหมอะ
จัดให้ด้วยอย่าเพิ่ง
เปิดเลยไหมอะ
อย่าเพิ่งดีกว่าเธอ
คุณก็รู้นี่ว่าคุณน้อยมันมาเปิดคุณก็ นี่มันโง่หรือมันโง่วะเนี่ย เอาไปอบรมบ้างนะไอ้กะ
มันโง่
ไอ้ชอบ
ลำพังความแค้นไฟแค้นอย่างเดียวมันไม่ทำให้เธอฉลาดหรอกนะคุณต้องแบบว่าใจเย็น
อะไรเกี่ยวอะไรกับฉลาด
อ้าวถ้าอยากเปิดก็เปิดแค่นั้นแหละเปิดมาดิเปิดมา
ไอ้ชอบอย่าเพิ่งมึงมานี่ก่อนดิชอบ
ต่อยกู
ไอ้ชอบ
ต่อยกูดิ
กระชากคอเสื้อพี่ช็อปที
มึงต่อยกู
พี่
ไอ้ชอบมึงมาก่อนดิมึงมานี่ก่อนดิเฮ้ย
ไม่มึงก็ต่อยกูดิมาดิ กูอยากโดนที่หน้าแกเห็นไหมพอเราขึ้นเสียงเธอก็ไม่เงียบใส่เราอ่ะ
ไม่กูกลัว
โอ้ยไม่ต้องกลัวหรอก
มันไม่อยู่แล้วลุง
อุ้ยไม่เอาขอโทษที่ดู ว่าแต่เราชื่ออะไร
ไม่ต้องรู้ชื่อกูหรอกมึงอ่ะกระทืบกู
พูดจาไม่เข้าหู
ไม่ต้องมากอดกูด้วย
โอ้ยกูจะขอโทษซะหน่อยว่าไงไอ้กันเอาว่ามา
วันนี้ก่อนวันนี้ก่อน
กูไม่กอดไม่ต้องมาส่งกอด
อยู่ในถ้ำอย่างเดียวเลยนะเขาพูดจาไม่เข้าหูเลยว่ะเขาพูดมึงกูใส่นะเลยอ่ะ
ตบป้องหูเลยอ่ะแล้วก็
ไอ้แปงไอ้แปง
โอ้ย ไอ้ซาจะกอดกู
รวบเลยอ่ะ
2-1
2-1บ้านแป๊ะดิ
นั่น
บ้านเราไปดิไปดิ
ไปดิ
เขาบอกว่าไปบ้านแป๊ะไปบ้านนา
เอาเฮ้อะไรอะเฮ้ เอาเฮ้ยทน
เอาไอ้นี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวมันกระทืบอะไรกันนะ
แล้วต่อยกูทำไมนะ
ก็กูไม่รู้อ่ะ
กูเอง
ได้พี่เอาผู้หญิงเลยผมรู้พี่ไหวผมรู้พี่ไหว เฮียนี่ชอบลุงบอสสวยสัตว์
สวยออแกน
เอาเฮ้ย กูต่อยพวกเดียวกันทำไมเนี่ย
สวัสดีครับน้องหลีขอโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง นะไอ้ทำไมจกไม่ได้
สวยพี่
โอ้ยอ่ะเอาโทรศัพท์กูไป
เอ้าทำไมมันจกไม่ได้วะเอ้ามันจกไม่ได้วะ
ไม่ต้องจกไอสัตว์
จกไม่ได้รอดตัวไป ส่งไม่ได้ จกไม่ได้ว่ะพวกมึงจกได้ไหม
จกได้จกได้ผมได้มา1,500
กูจกไม่ได้
ฮัลโหลพี่ไอกะนอนพื้นสบายปะ
เดี๋ยวรอกลับ
เรียนทำนะแปะ
มาโชว์แอคอะไรเนี่ยแปะ
080
คุณครับ
อะไร
รบกวนไปส่งที่พาวได้ไหม
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวมาร์คให้
มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะใช่ที่ปักปะเอาฮัลโหลเฮ้ย
เอามาร์คออกก่อนดิ
เอาเหรอ
เอ้า นี่มัน HIROSHI นี่ว่ะ เอาอ๋อโอเค
ทำไมมึนจังอะเฮ้ย
นึกว่าช่างนึกว่าช่างว่ารอไปให้กูโดนตีนิกเนี่ยกูว่าเนี่ยเอาออกก่อน
โอเค
เอาออกอย่าทำเป็นโง่ดิโอ้
รอดิเฮ้รอเป็นไหมอะ
นี่ไปตรงนี้เลยรีบไปเลยด่วนๆเลยเดี๋ยวไอ้กะมากระทืบกู
เอาแล้วกูจะช่วยมึงทำไมเนี่ย
เออช่วยกูก่อนเถอะหน้าค่อยกระทืบมึง
เอาตังค์มา 2,500
เออเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้กูไม่มีหรอก2,500เปลืองมีติดตัวแค่500เนี่ยเร็วเดี๋ยวให้
จะไปไหน
รีบไปจะไปธุระรีบไปด่วนๆเลยรีบไปเลย
น้ำมันจะหมดแล้วอ่ะ มันต้องไปเติมน้ำมันก่อนอ่ะปั๊มน้ำมันไปทางไหนวะ
เอางี้เอางี้เอางี้ขับตรงไป
อ่าฮะ
เอาไปนี่เดี๋ยวขับเองเดี๋ยวขับเองลงเลยลงเลย
แล้วกูจะไปกับมึงเอาไปเนี่ย
เอาก็ไปเอารถกลับดิไม่งั้นก็เดินกลับจะไปไหม
ไปก็ได้
กูสัญญากูจะไม่ทำมึงวันหนึ่งวันนี้กูจะปล่อยมึงไปพรุ่งนี้มึงค่อยมาล้างแค้นไม่พรุ่งนี้มึงค่อยมาล้างแค้นกูไง ตกลงไหม
กูไม่รู้
ทำไมถึงแค้นเขานักหนาเธอทำไมเธอถึงแค้นเขานักหนา
มาเขามาเธอ กระทืบกูตายแล้วมึงไม่ต้องมาเขามาเธอ
ไม่แล้วทำไมเธอถึงขี้แค้นอ่ะตอนนี้แบบต้องการอะไรอ่ะถามจริงแบบ
กูต้องการตังค์2,500
เราจะเอาไปทำอะไรมึงจะเอาไปทำอะไร
เอาซื้อข้าวกิน
กูให้ก็ได้นะกูมีเยอะ
เออมึงเอามาดี
2 ชุดพอเปลือง
มึงดูท่าทางไม่มีตังค์อ่ะ <laughs> จริง
เอา ปากดีกูมีอยู่แต่คือกูไม่ได้มีมากทำไมรถมันวิ่งช้าอย่างวะ
ก็กูบอกว่าน้ำมันมันจะหมดมึงไม่เห็นหลอดเหรอมึงดูดิมึงดู
ตัวมึงหนักหรือเปล่า
เออว่ะหรือเป็นเพราะซ้อนสองคนวะ
ลงรถไปดิมึงอะพูดมากว่ะ
มึงหรือกู
มึงอะ
อ้าวไม่ให้กูพูดเลยมันก็น่าเบื่อดิ
เออพูดไปพูดไป
มึงจะไปไหนมึงจะไปเลเบลหรอ
อะไรเลเบลเลเบลมันอยู่อีกที่หนึ่งอย่างโง่
ใช่หรอ
กูมาพาว
แล้วมึงพาวไกลจังอะ
เอ้ยบะหมี่พี่หนีมาทะเลทรายแล้วเอ้ยเดี๋ยวพี่ไปหา
มึงแวะเติมน้ำมันก่อน
ไม่กูมีรถอยู่นี่กระลาดกูไม่ไปแล้วพา
แล้วกูอ่ะ
ก็ขับรถคันนี้กลับไงแค่นี้ก็
ก็ไปเติมน้ำมันก่อนไง
ก็ไปเติมเองดีเดี๋ยวกูเติมให้ก็ได้กูเบิกรถมึงขี่ตีคู่มาเดี๋ยวกูให้ตังค์ เคหมดประโยชน์แล้วมึงอ่ะ
ลองหมดประโยชน์
<laughs> มึงจะต่อยทำไมล่ะโอ้
เอาเฮ้ย
แล้วมึงจะต่อยทำไม จะต่อยทำไมกูถาม
เฮ้ยอ่อนให้กูหน่อยดิเฮ้
แล้วมึงจะต่อยกูก่อน
อ่อนให้กูหน่อยดิเฮ้
ชอบซาดิเดี๋ยวมึงอะฮะ
โอ้ยกูไม่ได้ส่วนเลย
กูสาคุยกับมึงดีๆมึงจะต่อยกู
กูอยากต่อยกูอยากรู้ว่ากูจะสู้ได้ไหมกูว่ากูสู้ไม่ได้กูไม่ต่อยละ
ขึ้นรถมาขึ้นรถมาไปไหมล่ะ
กูจะไปคันนี้
เอ้าก็เดี๋ยวกูเอาตังค์ให้
มึงก็เอาให้เลย
เออ ไม่มึงจะกลัวอะไรกูนักหนา
เดี๋ยวมึงขโมยโทรศัพท์กู
1,000ทุกอย่างหายกันหมด อ่ะกูให้ 3,000 เลยทุกอย่างจบ
ขอลองขับหน่อยได้ไหม กลับมาดิไอสัตว์ <laughs> กูไม่กลับไปหรอก
หลุดอะไรผมเหลือหมัดเดียว
แล้วมึงไปกับมันทำไม แล้วทำไมมึงไม่รอ
ไอเคเหลือกี่หมัด
เหลือสี่เหลือสี่
โอ้โห
กด
แล้วมึงต่อยกับมันเหมือนไม่ได้ต่อยเลยอ่ะมึงโดนมันสาวจนตายเลยอ่ะไอ้เหี้ยกูเหลือหมัดเดียวกูสาวไป 7-8 หมัด
อ๋อเฮ้ยเท่ว่ะ อันนี้คือยังไงมันจะไวขึ้นอ้าว โอ๊ย <laughs> อย่าเหยียบซ้ำ
เอ้ยอ๋อไม่เห็นครับ โทษครับโอ้ย
อะไรกูเนี่ย เหยียบซ้ำเดี๋ยวกูตายกูไม่อยากเสียค่าโรงพยาบาล เฮ้ยเจ๋งว่ะ ไหนลองจอดดิ โอ้โหเบรกหนึบทุกคันกูว่า
ไปเที่ยวกันก่อนดิ
เฮ้ย
วันนี้มัน
เบรกหนึบทุกคันเลย
ไอ้ผมอยู่ได้ผมอยู่ได้ผมอยู่ได้
เฮียประเด็น